โอ้โห สุดยอดครับ ตาตี่กินโชว์รายงานตัวครับ สวัสดีครับผมตาตี่กินโชว์นะครับอยู่กับผมในช่องตาตี่กินโชว์ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับเพจ Facebook วันนี้กินลาบเหนือนี่เลย ลาบสุกลาบสุก ปลาย่างสักตัวนะครับแล้วก็ผักโอ้มีสะเดาด้วยนะของขมๆนี่มาอีกแล้ว ได้ใจนะครับมาฮะมื้อเที่ยงครับกินได้ก็กินนะ ความหล่อไม่รับประกันนะครับแต่ความอร่อยรับรองคุณภาพครับผม แคบหมูนี่ ห่างหายไปนานนะ เป็นไงความกรอบ โอ้โห สุดยอดครับ กัดไปเม็ดแรกรู้เรื่องเลยอะ รู้สึกหูร้อนๆเนี่ยไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่สะเดานะโอ้ย มาแล้ว เริ่มไม่อร่อยแล้ว เป็นไงปรับไฟนะครับ ขอโทษด้วยสะอึก นี่ดูปลาเนี่ย ปลานุ่มมาก มือหยิบมันไม่เต็มคำนะ นี่เลยช้อนเลยเรา ไม่รู้ผักอะไร มันอร่อยดีมาก อันนี้ไม่รู้จักจริงๆนะครับไม่ได้แกล้งนะครับ เนื้อปลาขาวมากเลยอะสุดยอดเลย ผักแพ้ว บ้านไม่เรียกผักแพ้วนะที่อื่นไม่รู้นะ ใครชอบใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ช่องตาตี่กินโชว์ด้วยนะ ตอนนี้นี่ ช่องกินเกิดใหม่เยอะมากนะครับ ยอดวิวผมนี่ลดหวบ แต่ก็ไม่โทษคนดูหรอกโทษตัวเองนั่นแหละนะครับ อีกอย่างเราไม่ค่อยมีเวลาทำแบบที่มันดีๆแล้ว อันนี้มันก็ดีนะครับแต่ว่า มันต้อง มีเวลาไปข้างนอกบ้างทำคอนเทนต์ใหม่ๆแปลกๆบ้างอะไรเงี้ย สุดยอด เยอะมากเลยเขาให้เยอะมาก100 เดียวนะครับลาบ ปลานี่แบบเค็มๆกำลังดีเลยว่ะ ผมชอบนะครับ ทำงานเหนื่อยๆมันต้องอย่างนี้นะ กินถึงจะหาย เหนื่อยเลยนะ ต่อไปปัญหาใหญ่คือจะกินหมดหรือเปล่าแค่นั้นไง เนื้อปลาขาวมาก ยอด ขมได้ใจ ขมแบบปีอ่ะ แต่มันก็ตัดกันดีนะครับ ก็อย่าใช้มือนะครับ มันจะได้แบบเป็นอรรถรสหน่อยนะฮะ ใช้ช้อนอยู่มันไม่ทันกินนะ หนังปลานี่อร่อยชั้นเลิศอร่อยที่สุดในตัวปลาแล้ว ถ้าเกิดเป็นปลาย่างนะ ฟังเสียงความมันของหนังปลา พอบอยฟังเสียงของหนังเลยก้างมาเต็มเลยว่ะ เบื่อตรงนี้นะครับกินปลา ไม่ว่าจะพริกเขียวพริกแดงเรามีหมดนะฮะ งานช้อนตักข้าวเหนียวด้วยเรา มะกอก เปรี้ยวอ่ะ มีผักอะไรบ้างเรียกไม่ถูกรู้จักผักแพรวอย่างเดียวกับสะเดานะครับแล้วก็ผักกาด โหระพาสะแหน่สะระแหน่นะครับ ข้าวหมดละพอละนะครับ เดี๋ยวนี้ไว้ มื้อเย็นของผมนะครับ คงไม่ว่านะครับผมถ้าไม่หมด หมดก็คือหมดไม่หมดก็บอกไม่หมดนะครับ โอ้ย จะยอมรับเลยวันนี้อิ่มมากมื้อนี้อร่อยด้วยนะครับทำงานเหนื่อยๆนี่หายเหนื่อยเลยเจอเมนูแบบนี้เข้าไปนะครับ ตับ ตับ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  เหลือหลายอยู่นะครับเนี่ยกินไม่หมดแน่นอน โอเค อันนี้รู้จักเจ็ดปลาหมออันนี้รู้จัก ก่อนจากกันไปกินผักโชว์ซะหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์นะครับก็ เมนูนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจัด มื้อเย็นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ